คุณเคยคิดไหมว่าความผิดในอดีตสามารถถูกชดใช้ได้อย่างไร จิตสะกดแค้น มาพาคุณไปสู่เรื่องราวของศรา ณิชา ณัฏฐณิชา หญิงสาวที่เติบโตมากับบาดแผลจิตใจลึกลับจากความเจ็บปวด และความผิดมหัศจรรย์ในอดีตที่ทำให้เธอตัดสินใจวางแผนแก้แค้นอย่างลึกลับ โดยใช้ทักษะการสะกดจิต และความรู้ด้านจิตวิทยาเพื่อทวงคืนความยุติธรรมที่เธอไม่เคยได้รับ แต่ที่น่าสนใจคือศราไม่ได้ทำอย่างเดียว เธอมีคราม ไบร์ท นรภัทร เชฟหนุ่มผู้มีจิตใจดีคอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างแต่ครามไม่รู้ว่าเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของแผนการแก้แค้นที่ลึกลับนี้จะเป็นอย่างไรเมื่อครามเริ่มรู้จักความจริง และศราจะสามารถทวงคืนความยุติธรรมได้อย่างไร โดยไม่ทำร้ายใครอีกครั้ง จิตสะกดแค้น เริ่มต้นด้วย EP1 ที่เปิดเผยเรื่องราวของศราในวัยเด็ก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจแก้แค้นศราแฝงตัวเข้าสู่ครอบครัวเลธนากุล โดยใช้ท่าทีน่าไว้วางใจในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาแต่เบื้องหลังเธอมีเป้าหมายที่ลึกลับกว่านั้น คือการสะกดจิตและทำลายครอบครัวของกุลนารี วิว วันนัน ผู้ที่เคยทำร้ายเธอในอดีต ใน EP2 ศราเริ่มเดินก้าวสำคัญในการแก้แค้น โดยใช้ความรู้ด้านจิตวิทยา และทักษะการสะกดจิตในการแทรกซึม และทำลายครอบครัวของกุลนารีขณะเดียวกันเธอก็ได้พบกับครามผู้ที่เป็นแสงสว่างในเส้นทางมืดมิดของเธอแต่ครามไม่รู้ว่าเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ แล้วคุณคิดว่าศราจะสามารถทวงคืนความยุติธรรมได้ โดยไม่ทำร้ายใครอีกครั้งหรือไม่ และครามจะตัดสินใจอย่างไรเมื่อรู้จักความจริง ติดตาม จิตสะกดแค้น ทุกวันพุธ พฤหัสบดีเวลา 20:30 น.บนช่องวัน31 หรือดูสดทางออนไลน์ผ่านลิงก์ https://true.link.me/14ip/hd รายชื่อนักแสดง ณิชา ณัฏฐณิชารัฐบาทสรากมล ไบร์ท นรภัทรรัฐบาทคราม วิว วรรณันรับบทบาทกุลนารี และนักแสดงอีกมากมายที่จะทำให้เรื่องราวนี้มีชีวิตชีวา คุณเห็นยังไงกับเรื่องราวของศรา ควรแก้แค้นหรือไม่ และวิธีแก้แค้นของเธอเป็นไปได้หรือไม่ มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ